เออสาวเพชรบุรีเวอร์ชั่น เออ
เวอร์ชันสาวศรีสะเกษร้อง
ใช่ ว่าต้องเล่นดนตรีใส่เต็มเด้อเต่ามันสิมันสิยากเออเอาเอาเออเช เป่าแสกไข่แน่เห็นว่าอะไรนั่งคอมอยยังอยู่หันได้นี่ โอ้ยเตะไปรถแล้วนะนี่จานบ้าน เมื่อเมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งเล่น แซกเมื่อหนึ่งหยุมคีย์บอร์ด
มันยังยมคีย์บอร์ด
เอามาฟังลูกสาวเขาร้องมาที่นี่
ฉันเกลียดคุณ คุณเข้าใจไหม ฉันรักพี่แหลมคนเดียว
โอ้ย ยังมามักกูทอง ปล่อยกูตายเถอะ
มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ขอบุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนา จึงพาเป็นรอย
ถอยไป มันจะถูกไข่ฉัน
สาวเมืองน้ำตาล
เออเออ
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง
พี่แหลม พี่แหลม
ขอ ถาม สักคำยังคุณ
ไม่เอา
ของ
ฉันรักพี่แหลมไง
ทุ่งกระโจมทอง
พี่แหลมไม่รักหนูเลยเหรอ
ไงม
โอ้กูเปลี่ยนมึงี
ส
กูเปลี่ยนมึง
น ใจ
ถอยออกไปจากชีวิตของฉัน
ขอบคุณค่ะอาสีเพียนในเด้อจ้าจักหน่อย
เอา
อันบางหนึ่งยางมาหลบหน้าหลบหลังอุ๋งอิงสังเกตว่าว่าคืออีหยัง
พุ่นพุ่นพุ่น อ่า
คืออีหยังเอานี่สองพันบาทเห็นบ่
ไปแล้ว เอาสวดสวด ขอบคุณมากคร
เอาพี่น้องจากฟังเพลงเกัมาบ่ได้เนี่ยเกมาบ่เนี่ยเอา
บ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อุ๋งอิงขา
ว่า
เงินสองพันเขาบอกว่าให้แบ่งค่ามิวสิกห้าร้อย
โอ้ยจังลิงเขาวังไงเว้ย
มันเป็นยังไงวายุนลิงเขาบ้าง